อย่าพลาด 3 วันเท่านั้นฤกษ์ประจบเทวดาและขอพรพญานาค จุดธูป9ดอก สวดมนต์บนบาน เฉพาะ4ราศีนี้เท่านั้น เทวดามาโปรดเป็นรอบสุดท้ายของปีแล้ว ถ้าพลาดน่าเสียดายที่สุด สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องฤกษ์ดี หลายคนอาจจะนึกไปถึงฤกษ์ออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ หรือทำกิจกรรมต่างๆ แต่ทราบหรือไม่ว่ามีฤกษ์สำหรับการขอพรจากเทวดาอีกด้วย เนื่องจากชาวพุทธให้เกียรติเทวดาสูงสุดเสมอ ซึ่งเหมาะสำหรับเป็นฤกษ์ในการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญต่างๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล แต่ถึงฤกษ์นั้นสำหรับคนเกิด 12 ลัคนาราศีก็จะแตกต่างกันไปและในวันนี้เราได้นำฤกษ์ประจบเทวดาและขอพรพญานาคจากเพจโหรรัตนโกสินทร์มาดูกันว่าลัคนาราศีไหนได้รับโอกาสขอพรจากเทวดาก็อย่าลืมตั้งมั่นในความดีทั้งกาย วาจา ใจกันด้วยนะคะ เชื่อว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน ฤกษ์ประจบเทวดาและขอพรพญานาควันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เวลา 19:16 น.ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 เวลา 22:06 น.กำหนดจิตให้แน่วแน่ รวบรวมสมาธิ ตั้งใจสวดมนต์ถวายเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สวดมนต์เสร็จแล้วให้แผ่เมตตายกบุญให้เทวดาแล้วอธิษฐานขอพร ชีวิตจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี สมปรารถนาในเร็ววัน ใครที่ไม่เคยมีปาฏิหาริย์อะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเลย เตรียมตัวให้พร้อม ฤกษ์ดีมีครั้งเดียว โผล่หน้าให้เทวดาเห็นสักหน่อย ซึ่งมีด้วยกัน4ราศี 1. ลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีมิถุน ลัคนาราศีตุล และลัคนาราศีกุม ทั้ง4ลัคนาราศีนี้ เทวดามาโปรดเป็นรอบสุดท้ายของปีแล้ว ใครที่พลาดไม่ได้อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าเสียดายที่สุด โดยภายใน3วันนี้ให้จุดธูป9ดอก สวดมนต์ บนบาน ไหว้ขอเทวดาและองค์เทพเทวาทั้งหลาย เน้นเรื่องสุขภาพ ความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีโชคลาภ เงินทอง ความสบายใจ ผู้ที่คิดดี ทำดี พูดดีอยู่เสมอ แถมจะประจบเทวดาเก่งๆ จะได้พบกับความอัศจรรย์ใจ ได้รับปาฏิหาริย์แห่งบุญในเร็ววันอย่างแน่นอน นอกจากนี้โหรรัตนโกสินทร์ได้มีการเปิดดวงในปี 2566 กระต่ายมงคล 12 นักษัตรจะเป็นอย่างไร ใครเฮงสุดปังสุด โดยเริ่มจากปีชวด หนูนำโชค ปีนักษัตรสุดปัง รับตรุษจีน 2566 เริ่มวันที่ 22 มกราคม 2566 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้ที่เกิดปีชวด สุดเฮง สุดปัง ดวงดี มีโชคลาภก้อนใหญ่ การงานเจริญรุ่งเรือง ความรักสดชื่นสดใส สุขภาพดี แฮปปี้สุดๆกันไปเลย และสำหรับศาสตร์จีนไม่มีปีชงร่วม ปีเดียวที่เป็นปีชง คือปีระกาเท่านั้น ปีฉลู วัวเหงา อย่าเรียกว่าโสด ให้เรียกว่าคนโปรดยังไม่มา ค้นฟ้าคว้าดาวกันต่อไป การงานคิดก่อนพูดเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง มีโอกาสเปลี่ยนงาน การเงิน การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามรีบร้อน ช้าๆแต่มั่นใจดีที่สุด สุขภาพ ใกล้หมอไว้สบายใจ คนป่วยจะทุเลา ปีขานเสือหัวเราะ เป็นเสือร้องไห้มาหลายปี ขอเป็นคนดวงดีเป็นเสือหัวเราะสักหน ด้านความรักเลือกคนที่ใช่แล้วไปกันต่อ ด้านการงานทะยานไปข้างหน้า โอกาสดีมาถึงแล้ว รีบคว้าไว้ อย่าปล่อยให้ผ่านเลยไป ด้านการเงิน กระเป๋าตุง ทั้งรายได้เสริม และการลงทุน ด้านสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แข็งแรงเวอร์ ไม่มีกังวล ปีเถาะกระต่ายร่าเริง ดวงชะตาดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ความรักเข้าใจกันมากขึ้น สดชื่น สมหวัง ด้านการงานราบรื่น เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่ควรเปลี่ยนงานในปีนี้ ด้านการเงินหาได้แต่ไม่เหลือเก็บ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ควรวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบ ด้านสุขภาพ เลี่ยงกิจกรรมกีฬาผจญภัย มีโอกาสบาดเจ็บ ปีมะโรง มังกรสู้ชีวิต ปีนี้ต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง โต้คลื่นชีวิต สู้แล้วรวย ควรให้ความสำคัญกับคนที่แวดล้อม คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ด้านความรักให้เวลาเพื่อเรียนรู้นิสัยใจคอ และปรับตัวเข้าหากัน จึงจะพบกับวันชื่นคืนสุข ด้านการงานต้องทุ่มเทและทำงานหนัก จึงจะพบกับความก้าวหน้าในที่สุด ด้านการเงินหาเงินเพิ่มขึ้นยังไม่พอ ต้องประหยัดให้มากขึ้นด้วย บัญชีจึงจะไม่ติดลบ ด้านสุขภาพก็ควรออกกำลังกาย และดูแลเรื่องอาหารการกิน ถึงเวลาต้องกลับมาใส่ใจตัวเองก่อนที่จะเจ็บป่วย ปีมะเสง งูสู้ต่อไป ชีวิตเดินมาถูกทางแล้ว แค่ยังไม่เห็นแสงสว่าง แต่ก็ไม่ใช่ฝันค้างขนาดนั้น ชีวิตต้องสู้ต่อไปให้ถึงจุดมุ่งหมาย ด้านความรักถึงเวลาตัดสินใจเลือกได้สักที ถ้าเขาจะชอบ อยู่เฉยๆเขาก็ชอบ ด้านการงานเป็นปีที่ต้องระวังศัตรูผู้ไม่หวังดี คอยสกัดดาวรุ่งตลอดทาง เอาใจใส่งานที่ทำด้วยความระมัดระวัง อย่าพลาด ด้านการเงินให้รัดเข็มขัดให้แน่น ปีนี้กระเป๋ารั่ว ด้านสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดี ความเครียดทำให้ไม่มีความสุข นั่งสมาธิช่วยได้ ปีมะเมีย ม้าศึก เป็นปีที่ต้องสู้ชีวิตอย่างหนัก ทั้งเรื่องของการงานที่มีปัญหามากมายให้แก้ การเงินที่เหวี่ยงแรงไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะสุขภาพอย่าปล่อยปละละเลยเป็นอันขาด ปีที่เหนื่อยยากแบบนี้ ดูแลครอบครัวให้ดี เป็นแหล่งพลังงานเดียวที่ทำให้ผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ อ่อนล้ายังไงก็แค่กลับบ้านพักผ่อน ทำให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ศึกชีวิตต่อไป ปีมะแม่ แพะหากิน เป็นปีที่โดดเด่นมากในเรื่องของหน้าที่การงาน ความขยัน และการเป็นมืออาชีพ จะทำให้เป็นปีแห่งความก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในชีวิต ความรักและความสัมพันธ์ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกันและกันบ้าง ไกลแค่ไหนคือใกล้ จะได้ไม่อึดอัด ด้านการเงินหาได้ต้องใช้ให้เป็นก็ไม่ลำบาก ด้านสุขภาพระวังอุบัติเหตุทั้งตัวเองและบริวาร มีประกันไว้อุ่นใจ ปีวอก ลิงทะยาน ได้หมดถ้าสดชื่น ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ใจกล้าๆแล้วออกไปท้าทายโลก ด้านความรักอยู่ด้วยความเข้าใจ คนโสดรักไม่ยุ่งมุ่งหาเงิน การงานเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนตำแหน่ง การเงินขยันและประหยัด การเงินไม่ติดขัดแน่นอน ด้านสุขภาพไม่มีเรื่องหนักใจ ปีระกาหรือระกำ ปีชง 2566 สงสารน้องไก่ได้รับผลกระทบโดยตรง เตรียมตัวโต้คลื่นชีวิต ทั้งเรื่องการเงินการงาน ความรัก เริ่มวันที่ 22 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ปีจอ หมาพารวย เป็นปีที่โชคดี มีความสำเร็จ ทำธุรกิจมีกำไร ร่ำรวยสมใจ ความรักเป็นเรื่องรอง เงินทองต้องมาก่อน การงานสู้แล้วรวย ชีวิตประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมา ออมในรูปทรัพย์สินเพื่ออนาคต สุขภาพมักสวนทางกับเงิน รวยและป่วยง่าย ใกล้หมอไว้สบายใจที่สุด ปีกุลหมูยิ้ม ผู้ที่เกิดปีหมูคนโสดจะโดดเด่นมากในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ได้แต่งงานสูงการเงินการงานราบรื่นมีรายได้เพิ่มจากอาชีพเสริมด้านการลงทุนควรค่อยเป็นค่อยไปเสี่ยงมากระวังขาดทุนด้านสุขภาพอารมณ์และความเครียดจะกระทบผิวพรรณทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook โหรรัตนโกสินทร์ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ